เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ดาค่ะ
น้องจีนค่ะ
วันนี้หลังจากคลิปที่เราเสนอไปเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นคลิป กินโชว์ค่ะ
ใช่ค่ะ
กินโชว์ถ้างั้นเรามากินกันเลย
นั่นก็คือ มาเลยมาเลย
เริ่มแรก ขอมะม่วงก่อนแล้วกันกับ
น้องจีนก็ขอมะม่วงนะคะ
แจ่วปลาร้าของเรานะคะแซ่บแซ่บแซ่บ
เจียวปลาร้าเจียวปลาร้า
แจ่วปลาร้านี่เอาให้เต็มๆเลยค่ะ
น้องจีนก็จะเอานิดหน่อยนะเพราะว่า ชีสนะ
ของกินกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องเอานี้หน่อย
อืม อืม อืม
หวานมากค่ะ
อืม อืม มะม่วงเราเลือกที่ทำแผ่นบางนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ไม่ได้เปิดให้หน่อย
น้ำจิ้มเผ็ดไปแล้วค่ะ อันนี้พุทรานะคะพุทราจิ๋ว พุทราเล็กอ่ะ
น้ำจิ้มมาแล้วค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยดีกว่าค่ะ นี่ ต่อไปน้องจิมขอกินสตรอเบอรี่นะคะ เพราะน้องจิมไม่ถนัดพุทรา สตรอเบอรี่ค่ะลูกใหญ่มาก แม่ดาดูสิ นี่ เดี๋ยวเราจะมากินสตรอเบอรี่กันเลย เขาแถมลูกไม่ดิบให้น้องกินด้วย ลูกที่ดิบดิบดิบที่สุดเลยนะคะ
ถ้าใครอยากได้สูตรการทำแจ่วปลาร้าของแม่ดานะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะเดี๋ยวมา วันหลังเดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรกัน
ใช่ค่ะ จะมาพอทำ
ประมาณพอทำ ไม่นานจะมีคลิปทำอาหาร
มาทำ ใช่ค่ะ
นะคะ
ทำคลิปทำอาหาร อะไรมากมายอะค่ะ นี่สตรอเบอรี่อะค่ะเดี๋ยวมากินกัน
เราก็จะมากินโชว์แบบนี้
เพิ่งไปตลาดไปกินซอสสด
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขอจัดเก็บตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววิดีโอเราจะยาวมันลงไม่ได้ นะคะ วันนี้เราลาไปก่อนนะคะแม่ดาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด Subscribe
subscribe ให้น้องจีนด้วยนะคะกับแม่ดานะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ